ดีลเขาใหญ่ทำงานแล้วไหม เพราะว่าครม.มีมติตรึงราคาค่าไฟฟ้าและน้ำมันดีเซลตามเจตนาของพรรคร่วม โดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ ในขณะเดียวกันนายกเศรษฐาทวีสินก็มีข้อสั่งการให้ตรากฎหมายควบคุมการใช้กัญชา แทนการออกประกาศและส่งกลับเข้าบัญชียาเสพติดตามนโยบายของพรรคภูมิใจไทย รวมไปถึงสภาสูงค่ะ เมื่อวานนี้ก็โหวตเลือกผู้นำองค์กรตามโจทย์ตามกระแสที่ว่าสวสายสีน้ำเงินมีมากกว่าครึ่งก็กินรวบทุกตำแหน่งไปค่ะ สรุปว่าตรงตามโผทุกประการนะคะ คนแรกก็คือนายมงคลสุรสัจจะบุคคลที่ได้ชื่อว่าคนใกล้ชิดสนิทสนมกับครูใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย นั่นก็คือนายเนวินชิดชอบได้รับเลือกเป็นประธานวุฒิสภาค่ะส่วนรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งเลือกได้บิ๊กเกรียงพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นายทหารสายบู๊ผู้ที่ไม่เคยปฏิเสธความเป็นเพื่อนกับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนั่นก็คือนายอนุทินชาญวีรกูลเพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวปอรุ่นเดียวกันจริงๆและสุดท้ายผู้ที่เป็นสวสายอิสระส่งเข้าประกวดนายบุญส่งน้อยโสพลได้รับเลือกเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่สองผ่านการแพ็ครวมเสียงของสวสายสีน้ำเงินซึ่งงานนี้คนการเมืองก็รู้ว่าหมายถึงขั้วอนุรักษ์นิยมที่ร่วมสนับสนุนอยู่ด้วยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเสียงในวุฒิสภาถูกเรียกรวมกันไปแล้วนะคะว่าเป็นสวสายสีน้ำเงินสวสายสีน้ำเงินที่ก็น่าจะบ่งบอกได้ถึงข้อตกลงร่วมกันและเกี่ยวเนื่องกับดีลเขาใหญ่ด้วยหรือไม่นั่นก็คือความเกี่ยวเนื่องจะเกี่ยวเนื่องกับทั้งสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเหลืองแพ็ครวมกันเมื่อวานนี้ดีลเขาใหญ่ก็เป็นข้อสังเกตอยู่ค่ะว่าทำงานแล้วด้วยทำงานที่ว่านั่นก็คือคลอดแผนตรึงราคาค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันดีเซลเพราะในดีลมีคีย์แมนคนสำคัญที่คอการเมืองคนการเมืองมองกันว่าเป็นกลุ่มทุนพลังงานร่วมเฟรมอยู่ด้วยที่เขาใหญ่ค่ะและบุคคลที่ว่านี้ก็ถูกโฟกัสไปที่นายสารัตน์รัตนาวดีที่ในวงการการเมืองเรียกว่ากลุ่มทุนด้านพลังงานแม้จะบอกว่าเป็นกลุ่มทุนของทุกพรรคแต่ก็ให้ความสำคัญอยู่กับรวมไทยสร้างชาติไม่น้อยค่ะเพราะจากที่ตรวจสอบล่าสุดคนในพรรครวมไทยสร้างชาติก็บอกว่าหัวหน้าพรรคคุยกับนายทักษิณชินวัตรแล้วขอตรึงไว้เพื่อประชาชนก่อนจะเดินหน้าเสนอร่างกฎหมายเพื่อปรับแก้ราคาพลังงานโดยเฉพาะน้ำมันในเร็วๆนี้แต่ขอตรึงราคาและพยุงสถานการณ์เอาไว้ก่อนค่ะ
ไฟฟ้าก็ตั้งแต่จนถึงสิ้นปีนะครับตามงวดของ เอฟ ที นะครับก็ทุกสี่เดือนนะ เพราะว่าเขาปรับราคาตามราคาที่ต้องมาพิจารณาเรื่องของแก๊สทุกสี่เดือนก็เลยทำให้เราต้องปรับค่าไฟทุกสี่เดือนนะแต่ว่าสำหรับงวดหน้าเนี่ยกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาก็ยังคงที่สี่บาทสิบแปดสตางค์ไม่ขึ้น นะครับส่วนน้ำมันก็จะตรึงตรงตรงนี้ที่ขอครม.ไว้ตามความสามารถของกองทุนน้ำมันถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม
ตรึงราคาพลังงานเลือกผู้นำสภาสูงผ่านไปแล้วสองเรื่องนะคะกับข้อสังเกตที่ว่าเกี่ยวข้องกับดีลเขาใหญ่ด้วยหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือการเรื่องการออกกฎหมายควบคุมการใช้กัญชาแม้นายอนุทินชาญวีรกูลจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปเปิดดีลต้องไปตกลงอะไรหรือต้องไปเคลียร์กับนายทักษิณชินวัตรถึงเขาใหญ่แต่ผลลัพธ์ของเขาใหญ่ก็ออกมาให้เห็นแล้วว่านายกมีข้อสั่งการให้ตราเป็นกฎหมายควบคุมแทนการประกาศใช้ค่ะ ระหว่างนายอนุทินเจอกับนายทักษิณที่เขาใหญ่ต้องบอกว่าถูกข้อถูกตั้งข้อสังเกตว่าเคลียร์กันเรื่องกัญชาก็มีรายงานอีกค่ะว่านายกเศรษฐาทวีสินก็เปิดโต๊ะคุยเรื่องนี้กับนายเนวินชิดชอบอยู่ที่กรุงเทพใจกลางเมืองในวันเดียวกันนั่นแหละค่ะถึงได้เดินกันให้ควักเมื่อวานนี้ก่อนถกครม.ทั้งรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยแล้วก็นายอนุทินถกนอกรอบกับนายกเศรษฐาหนึ่งในนั้นก็มีนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขของพรรคเพื่อไทยปิดห้องคุยกันเครียดอยู่ด้วยเสร็จสรรพรัฐมนตรีสมศักดิ์กลับไปปฏิบัติงานภารกิจราชการที่กระทรวงแล้วให้สัมภาษณ์ว่ามีสองทางเลือกด้วยกันที่จะแก้ปัญหาเรื่องของกัญชาทางเลือกแรกก็คือการประชุมปปส.แต่ก็น่าจะปิดจบไปโดยปริยายค่ะเพราะว่ารองนายกพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคในฐานะประธานกรรมการปปส.บอกว่าไม่ทราบเรื่องนี้ทางเลือกที่สองคือการตราเป็นกฎหมายควบคุมกัญชาแทนการประกาศใช้กฎกระทรวงซึ่งมีร่างกฎหมายค้างอยู่ในสภารวมสามฉบับแล้วสรุปว่ารัฐมนตรีสมศักดิ์ไม่มีทางเลือกไหมและ กรณีนี้รองนายกอนุทินก็กล่าวขอบคุณนายกไปแล้วด้วยที่ไม่ดึงกัญชากลับบัญชียาเสพติดค่ะ
หารือกับท่านนายกเรื่องท่านสมศักดิ์
ก็โอเคก็
เรื่องกัญชา
ก็เข้าใจกันดีท่านก็บอกว่าควรจะมีกฎหมายมาควบคุม
ความหมายคือพรบใช่ไหม
พรบใช่ครับครับก็เดี๋ยวหาทางหาหาวิธี ยังหาวิธีไม่ได้อันนี้เราพูด ท่านก็เคาะในหลักการมาก่อน
จุดยืนของภูมิใจไทยยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ก็ตรงนี้ก็เป็นไปตามที่ อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกที่ท่านได้ ได้ กรุณาพิจารณาแล้วก็ ตัดสินใจว่าควรจะออกเป็นพรบ
ทีนี้ต้องสรุปแบบนี้ค่ะว่าดีลเขาใหญ่ทำงานแล้วจริงๆค่ะจากนี้ก็เหลืออีกสองประเด็นผ่านสองคำร้องศาลรัฐธรรมนูญที่จะพิจารณาว่าจะต้องลุ้นกันว่าจะถึงจุดเปลี่ยนทางการเมืองไหมและเป็นแบบไหนอย่างไรเกี่ยวข้องกับดีลเขาใหญ่ด้วยหรือไม่แต่ต้องบอกว่านายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่ใครๆก็จับจ้องว่าจังหวะนี้เป็นช่วงขาขึ้นว่าแต่เจ้าตัวว่ายังไงขาขึ้นแบบไหนกันแน่ค่ะ
ไม่มีอะไรชี้แจง ไม่เกี่ยวกับผม
ครับ
นะ
ท่านทักษิณท่านทักษิณได้แซวไหมครับว่าสายสีน้ำเงินโอ้เยอะเลยอะไรอย่างนี้
ท่านขาแต่
ตีกอล์ฟอย่างเดียว
โอเค
อืม
ท่านขาแต่ดูเหมือนกราฟชีวิตท่านนี่เหมือนขาขึ้นเลยนะคะในหลาย ๆ เรื่อง
ขาขึ้นไม่เอาขาชี้ฟ้าตายสิ ขาลงดีแล้ว
เอาเหรอครับ
เออเดินได้
โอเค
เออ
กำลังขึ้นนะตอนนี้
ฮะ
ดวงกำลังขึ้น
อะไรนะ
ดวงกำลังขึ้นพุ่งแรง
ดวงกำลังขึ้นครับ
รู้สึกแบบนั้นไหมคะ
เหมือนทางคุณทักษิณเขาเหมือนต้องมาง้อใช่ไหมคะแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้เหมือนท่านมีกำลังในมือเยอะขึ้น
มัชฌิมาปฏิปทาเดินสายกลางมีความจริงใจ นะครับมีความตั้งใจ อย่าไปทำอะไรที่มันผิดคำนองทำนองคองธรรมมัน คนที่ทำแบบนี้มันก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไร ไม่ต้องคิดอะไรมาก
จะว่าไปแล้วคนเป็นต่อทางการเมืองก็อารมณ์ดีอย่างนี้แหละค่ะและไม่ใช่แค่ภูมิใจไทยที่ได้ประโยชน์นะคะขั้วอนุรักษ์นิยมที่อยู่ในทีมของสายสีน้ำเงินก็สมประโยชน์อยู่ด้วยค่ะถ้าไม่เร่งปิดดิวเขาใหญ่อาจมีช่องว่างให้เพื่อไทยกลับไปเปิดดิวกับก้าวไกลถ้าเป็นอย่างนั้นน้ำเงินกับเหลืองอาจจะถึงจุดเดือดก็ได้ค่ะทั้งหมดนี้เป็นการสมประโยชน์ทางการเมืองแต่ก็ต้องตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะว่าประชาชนได้ประโยชน์ด้วยหรือไม่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ